วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการติดตั้ง VS Code นะครับ คือเป็น Text Editor ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น VS Code นะชื่อจริงๆ คือ Visual Studio Code นะครับ การที่เราจะเข้ามาโหลดได้นะครับ ให้เรา search คำว่า VS Code ใน Google นะครับ เราก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะครับอ่าแล้วเราก็พิมพ์คำว่า VS วรรค Code ครับนี่ครับ เราก็จะเจอก็คือหน้าเดียวกันนี่แหละฮะการติดตั้งโปรแกรมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สามารถ Download ได้เลยอ่าพอดาวน์เสร็จแล้วเราก็กด Open File ขึ้นมานะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้จะผมพับให้เห็นชัดๆก่อนนะครับว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราอ่าน license แล้วนะครับ แล้วเราก็กด Accept เลยครับ แล้วเราก็กด Next ครับ อันนี้คือ path ที่ตั้งของ VS Code นะครับ ก็เอาตามนี้เลยครับ กด Next ครับ Next ครับ อันนี้เราก็พอถึงขั้นตอน select ตัวนี้เราก็ให้มันมี create desktop icon หนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้มาอยู่บนหน้าจอของเรานะครับ กด next ครับ แล้วกด install ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ แล้วกด finish ได้เลยครับ นี่นะครับหน้าตาของ VS Code ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายนิดนึงว่าหน้าตาของ VS Code เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็มาดูส่วนที่หนึ่งเลยก็คือส่วนที่เป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ก็จะมีทำอะไรได้บ้าง มี new file ก็คือสามารถสร้างไฟล์โปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ สมมติว่าสร้างไฟล์ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ ต่อไปครับไฟล์คือ new window ก็คือคลิกหนึ่งครั้งก็จะมีอีกหนึ่งหน้าขึ้นมานะครับ เป็นอีกหนึ่งหน้าต่าง window ขึ้นมา สมมติว่าถ้าเรามีสองโปรเจกต์งานนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ต่อไปเป็น Open File ก็คือเหมือนเรามีไฟล์อยู่แล้วหนึ่งไฟล์นะครับ อย่างเช่น เราต้องการที่จะเปิดไฟล์แค่หนึ่งไฟล์ขึ้นมา สมมติว่าให้ผมก็จะกลับไปที่ไอตัว XAMPP ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ก็ไปที่ Drive C XAMPP นะครับ ตามที่เราติดตั้งไว้ htdoc ดูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ อ่าเพราะเราต้องการเปิดไฟล์ index นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็เป็น open folder ก็เหมือนว่าถ้าเรามีโฟลเดอร์อยู่แล้วนะครับ เหมือนเรามีโปรเจกต์งานอยู่แล้วนะครับ สมมติว่าผมมีโปรเจกต์งาน ผมจะเรียกเข้ามา ผมก็กดคำว่าตัวชาร์ตนี่คือโปรเจกต์ของผมนะครับ select นี่ครับ ตอนนี้ในไฟล์โปรเจกต์ของผมนี่มีแค่ไฟล์ เอส คิว แอล ตัวเดียวนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ก็สร้างไฟล์ได้เลย กดสามารถคลิกตรงที่สัญลักษณ์นี้นะครับ มันจะมีขึ้นคำว่า new file ผมอาจจะตั้งว่า index dot php กด enter นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟล์ index dot php ขึ้นมาแล้วกด save ได้เลยครับ อ่า control S นะครับ คือ save นะครับ แค่นี้ครับ Open Workspace นี่ไม่ได้ยังไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ยังไม่ต้องข้ามไปก่อนก็ได้ Open อันนี้ก็คือไฟล์ต่างๆที่เราใช้มานะครับ Open Recent นะครับ ที่เราผ่านใช้ผ่านล่าสุดเหมือนเป็นเรากลับมาเราตามหาไฟล์ล่าสุดที่เราเคยเปิด อันนี้คือเมนูนี้ก็คือ add folder to workspace ก็คือเหมือนเราต้องการ add folder อีกโฟลเดอร์นึงเข้ามา สมมติว่าเรามีอยู่แล้วหนึ่งโปรเจกต์งานนะครับ เราต้องการเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือเราสามารถ add folder to workspace ได้เลยนะครับ เช่นผมต้องการเอาโฟลเดอร์ dashboard นี้เข้ามา ตอนนี้ผมก็จะมีสองโปรเจกต์งานคือ chart กับตัว dashboard นะครับ ต่อไป ก็จะเป็นการเซฟก็คือกดเซฟตรงนี้ก็ได้หรือว่ากดคีย์ลัดคือกด Ctrl S นะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ Save As ก็คือตั้งชื่อใหม่ได้สร้างโปรเจกต์ใหม่ได้นะครับอ๋อเจอแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ close โฟลเดอร์ทั้งสองโปรเจกต์งานนี้ออกนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์แล้วเราสามารถที่จะ close workspace ได้นะครับ ไม่เซฟเห็นไหมฮะไฟล์ของเราก็จะหายไป เหมือนถ้าเราต้องการที่เคลียร์หน้าจอแล้วก็สร้างโปรเจกต์งานขึ้นมาใหม่นะครับมาดูด้านบนต่อจากไฟล์ก็ต่อไปก็เป็น edit นะครับ ส่วนของ edit นี่ทำอะไรได้บ้างก็มีการ Ctrl Z ก็คือ undo ก็คือการย้อนกลับนะครับ หรือว่าการกลับไปเป็นกลับไปข้างกลับไปก่อนหน้านะครับ ก็คือ Ctrl Z Ctrl Y นะครับ กด cut ก็ Ctrl X Ctrl C คือ copy Ctrl V คือ paste ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นทั่วๆไปที่เขาใช้กันก็คือเหมือนว่าเป็นคีย์ที่ทั่วๆไปนะครับ section อ๋อ selection ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ view ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ก็เป็นการจัดการพวกหน้าตาหน้าตาของไอ้เจ้า VS Code นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Appearance นะครับ ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง zoom in zoom out ยังไงหรือว่าโชว์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะแบบหาไม่เจอเลยยุ่งเลยนะครับนะครับในส่วน go run อะไรเงี้ยเป็น เราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Terminal อ่า Terminal นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเราเขียนโค้ด หรือว่าเราอาจจะต้องไปเจอการใช้พวกคำสั่งเหมือนคำสั่ง DOS เหมือนใช้พวก Node.js หรือเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นเหมือนต้องมีคำสั่ง เราต้องมาใช้ Terminal ในส่วนส่วนนี้นะครับ ก็เหมือนเราต้องการ run Terminal หรือว่าเขียนพวก พี เอช พี พวกเว็บที่เป็นเหมือนจะเป็นขั้นสูงขึ้นไปนิดนึงอาจจะเป็น Laravel หรือว่าอาจจะเป็น Angular อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่า Bootstrap เราก็ต้องใช้ run command นะครับ แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับคล้ายๆภาษาที่มันเป็นของ Linux นะครับ เป็นเหมือนภาษา DOS นะครับ เดี๋ยวจะได้ได้ใช้กันแน่ๆในส่วนตัวนี้นะครับ เราปิดไปก่อน ทีนี้มาดูทางฝั่งเมนูด้านซ้ายบ้าง มีอะไรบ้าง ก็มี Explorer ก็คือเหมือนดูว่าตอนนี้เรามีไฟล์งานเท่าไหร่แล้ว มีโฟลเดอร์งานอะไรบ้าง มีงานอยู่ตรงไหนให้ดูฝั่งซ้าย เมื่อกี้ผมกดโค้ดออกไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ปิดเปิดได้ ในส่วนการ search หาก็คือเหมือนเราต้องการหาโค้ดที่บางทีโค้ดมันอาจจะยาวๆเป็นมากกว่า สามร้อย สี่ร้อย หรือเป็นพันพันแถวก็มีนะ อาจจะต้องมีการ search หาแล้วก็เปลี่ยนคำเปลี่ยนเขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยน keyword ใหม่ เปลี่ยนคำสั่งใหม่ที่แบบเยอะๆ เราต้องอาจจะต้องใช้การ search แล้วก็วางทับเข้าไปนะครับ เมนูนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็น source control source control นี่เราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เราต้องเขียนเขาเรียกว่าอะไรต้องเขียนโปรแกรมเป็นก่อน ถึงจะไปใช้ source control ได้ อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับการใช้ Git การใช้เอาเอาเขาเรียกว่าอะไรเอา source code ขึ้นไปบนบนคลาวด์อะไรพวกนี้ฮะในส่วนของ debug ก็มีการเขียนโค้ดในหลาย ๆ รูปแบบรูปแบบอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากที่เราใช้อาจจะมีเหมือนกันนะครับ ก็นี่ก็เป็น extension นะครับ อาจจะเป็นการติดตั้ง สมมติว่าถ้าเราเขียน ที่เราจะต้องใช้ในที่นี้ก็คือมี เอช ที เอ็ม แอล กับพวก พี เอช พี นะครับ เหมือน H เอช ที เอ็ม แอล อ่าอาจจะเป็นเนี่ย เอช ที เอ็ม แอล snippet ทำไมเราต้องติดตั้งพวกนี้คือติดตั้งไปเพื่อที่จะให้เวลาเราพิมพ์คำสั่งแล้วกดแล้วมันก็จะเหมือนว่ามันจะรู้ว่าเราจะเขียนอะไรต่อไปนะครับจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล อะไรพวกนี้หรือว่าอะไรเราก็มาติดตั้งเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในการใช้ของ VS Code ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อในคลิปต่อไปครับ